เอาคิวมาให้เรา เราจะคิวมัน
วันเน่ วันเน่ วันเน่
อย่าขวางปืนสิ
อย่าขวางปืน
เออใคร
มีคนอยู่คนเดียว
นอนระเบิดซ้ำอีกทีเผื่อไม่ตาย
เก็บ RPG กันอยู่ไหนวะ
Need I need some RPG โอ้โห ลง
นั่นเสียงอะไรอ่ะ เสียงหมูสับมั้ง
สาวน้อยเสียงถึงสวรรค์ มาช่วยยิงหน่อยมา
แล้วไง
ใครยิงกู อยากตายเปล่า
เออลุกขึ้นมานี่ท้ายทอยชัดๆเลยอะ โอ้โหเองวากได้สุดยอดมากเลย
โอ้ ขอบคุณ มาก
And then with the shotgun fine and to the what one
อะไร อะไรวะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
สนุกอะ สนุกสัตว์อะนะกูบอกเลยลองไปดูนะ
เกิดอะไรวะ
ลองเล่นแบบกูนะเว้ย มึงดึงสลักระเบิดมาแล้วก็ถือค้างไว้เรื่อยๆ ไม่ต้องปาไม่ระเบิดเลย
เป็น
ออกสนุกเลย
ช็อกกงช็อกกังอะไรของมึง ให้โดนหนีก่อน ไป ใครหาเรื่องมา หนึ่ง สอง ยัด ใครยิงยังไงก็รู้นะ หวังว่าคนนู้นจะรอดนะ หนึ่งล่วงง่ายบอกแล้วว่าล่วง
เพื่อ
อ้าวที
นี่ จะเรียบร้อยเลย
ความศักดิ์สิทธิ์มาก
ตาจะวิ่ง วิ่งไปทางนึงอะวิ่งไม่ทัน
ระเบิดของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นนี่
ทำไมไม่ยิงเข้าเบ้าประตูมันจะตายเยอะกว่านี้อีก เออ หวังผลแค่สองคนเองไอ้บ้าเอ้ย ใช้ไม่คุ้มเลย
เออ ผมเนื้อไม่อร่อยหรอกครับอยากกินผมเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมอืมอ่ะ เคาน์เตอร์นะ
เคาน์เตอร์ที่ไหน Insurgency
ผมรู้พี่จะไปเล่นมุกอะไรอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอก พี่ไม่อยากรู้
ขี่ตายยัง เออดีเข้าใจยิง
เออบอกเลยว่าให้กูยิงบ้างเถอะ เรือ
ขี่ข้างแล้วเอาไงดีวะ
เรือ
อ๋อ
เฮ้ยรอดรอดรอด เขาที่ไหนล่ะ
เฟล
เย่ เย่
He lost นะ
เย่ ไม่ต้องโหวตหรอก